สวัสดีครับ ผมมีข่าวด่วนจะมารายงานให้ทราบ วันนี้นะครับศาลจังหวัดเกาะสองของพม่านั้น ได้ทำการพิพากษาจำคุกนะครับ สามลูกเรือประมงไทยกับอีกหนึ่งไตเรือนะครับ โดยที่ศาลจังหวัดเกาะสองนั้นนะครับ กล่าวหาว่าเรือประมงไทยเนี่ยลุกน่านน้ำเข้าไปในเขตของพม่าโดยไม่ได้รับอนุญาต แล้วก็เข้าไปทำการประมง ในน่านน้ำของพม่าโดยไม่ได้รับอนุญาต ไหนครับรัฐบาลที่บอกเขากำลังดูแลเราอยู่เขากำลังตรวจเอกสารอยู่ ไหนครับท่านออกยากลาโหมที่ท่านบอกว่า ทางเกาะสองนั้นไปดูแล้วมันไม่มีอะไรครับเขา มีการควบคุมตัวกันเฉยๆไม่ได้ควบคุมตัวแบบนักโทษ ไม่ได้คุมตัวแบบผู้ต้องหาให้อยู่ดีกินดีอยู่ วันนี้ศาลเกาะสองพิจารณาเรียบร้อยแล้วแสดงว่าที่ผ่านมาทั้งหมดนั้น รัฐบาลไม่ได้ตามข่าวรัฐบาลไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยไม่มีการประสานงานกันอะไรสักอย่างเลยแม้กระทั่งการทูตก็ล้มเหลวเลยตรงนี้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ผมถึงบอกไงครับว่ารัฐบาลไม่มีข้อมูลอะไรสักอย่างเกี่ยวกับเพื่อนบ้านเลยเกี่ยวกับคนรอบข้างรอบบ้านเราเลย ทำหนังสือก็ทำแค่ประท้วง ผมบอกให้ทำหนังสือประนาม ไม่ได้ทำหนังสือประท้วง แล้วหลักฐานต่างๆต้องเรียกร้องแล้วทางการไทยทางการทูตต้องเรียกร้องให้ ให้พม่าเนี่ยมันยื่นหลักฐานมาดูซิว่าที่มึงกล่าวหาคนไทยว่าไปรุกอธิปไตยมึงเนี่ย เข้าไปทำประมงในเขตน่านน้ำมึงเนี่ยมันเป็นความจริงไหมหรือว่าเรือพวกมันเนี่ยนะครับล้ำเข้ามาในไทย มีแต่กองทัพเรือเท่านั้นนะครับที่ทำไปแล้วไม่ยอมแล้วก็ทางการพม่าก็ไม่ได้ส่งหลักฐานกลับมา วันนี้มันชี้ให้เห็นได้ชัดเลยครับว่ารัฐบาลเนี่ย ไม่ได้มีความใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย วันๆก็จะเอาแต่ไปคุยแบ่งผลประโยชน์กันอยู่อย่างนั้นตรงนี้จริงหรือเปล่า ใช่ไหมครับ วันนี้มันชัดเจนมันฟ้องด้วยภาพมันฟ้องด้วยข่าว ว่ารัฐบาลพม่ามันไม่ใส่ใจเราและรัฐบาลเราก็ไม่ใส่ใจเราอีก นะมันสมควรแล้วครับที่เรือที่เรือพาณิชย์ของพม่าไฟไหม้แล้วทำอะไรไม่ได้สมควรแล้วครับ และเมื่อวานเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับทหารเรือเนี่ยก็จับเรือประมงพม่าได้มีลูกเรือประมาณสิบกว่าคน ผมอยากจะฝากไปถึง ศาลไทยนะครับศาลจังหวัดระนอง ผมอยากจะฝากไปถึงพนักงานสอบสวนของจังหวัดระนองนะครับผมอยากจะฝากไปถึงอัยการของระนองอัยการจังหวัดระนอง ขอให้ฟ้องมันขอให้แจ้งข้อกล่าวหามันหนึ่งนะครับ ลักลอบขนสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาในราชอาณาจักรสองนะครับลุกล้ำน่านน้ำไทยนะครับ สามเนี่ยก็คือรวมตัวกันนะครับ เพื่อทำผิดกฎหมาย นะแล้วก็ ดีที่สุดคือลงโทษให้มันหนักที่สุดอะ เอาง่ายๆนะผมยังไม่รู้รายละเอียดเลยเลย เลยไม่รู้สรุปข้อหาอะไรมันได้บ้างแต่ว่าที่แน่ๆสองข้อหาคือ อันหนึ่งเนี่ยนะครับ ลักลอบนำสินค้าเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อจำหน่ายนะครับสองลุกลุกน่านน้ำนะครับ ทำทำประมงนะครับเอาเรือประมงมา เขาเรียกว่าลุกลุกล้ำอธิปไตยของไทย ผมยังไม่ได้ไปเปิดดูกฎหมายก็เลยว่าน่าจะสองข้อหานี่ก็น่าจะหนักแล้วครับ เอาสองข้อหานี่ก็หนักแล้ว นะครับแล้วก็ขอให้อัยการเนี่ยเวลาส่งตัวฟ้องศาลเนี่ยขอให้ลงโทษบทหนักสุด เป็นการเอาคืนพม่าครับ เป็นการเอาคืนครับถ้าจับมันสามปีสองปีแล้วปล่อยมันออกไปเดี๋ยวพม่ามันก็กลับมาทำชั่วใหม่อีก ฉะนั้นกฎหมายไทยจะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตำรวจอยู่ที่อัยการอยู่ที่ศาล นะครับโปรดอย่าได้มีความเมตตาครับ อย่าได้มีความเมตตากับคนที่มันไม่มี คุณธรรมกับคนที่มันไม่เคยมองเห็นว่าเราเป็นมิตรประเทศ นะครับถ้าผมเป็นศาลผมสั่งขังเต็ม limit นะครับไม่มีการลดหย่อนมึงจะรับสารภาพก็ไม่มีเหตุบรรเทาผลร้าย เพราะมึงเจตนาว่าเจตนามึงต้องการล้ำน่านน้ำไทยเข้ามาอยู่แล้วเจตนามึงต้องการที่จะมาจำหน่ายสิ่งของที่มึงที่ที่มึงลักลอบเอาเข้ามาขายอยู่แล้ว และที่สำคัญนะต้องบีบบังคับมันให้สารภาพว่ามึงเอาไปขายใครแล้วจับไอ้คนนั้นด้วย จับแม่งด้วย นะครับ ฝากเอาไว้นะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้ทหารเรือทำเหนื่อยเลยแต่รัฐบาลแม่งไม่ได้สนใจอะไรเลย จนกระทั่งวันนี้ศาลเกาะสองแม่งนะครับพิพากษามาแล้วคนไทยติดคุกครับ สูงสุดคือไต้กงฮะคือไตเรือในโดนหกปี โดนหกปีแล้วไม่ได้มีข้อหาไม่ได้มีข้อหาอะไรฮะไอ้ที่บอกว่ามีส่วนพัวพันเกี่ยวกับการล้มล้างรัฐบาลทหารพม่าไม่มีเลยแม่งแม่งเล่นแต่ลุกลุกล้ำน่านน้ำมันอย่างเดียว นะครับแต่ไตเรือโดนหนักหน่อยโดนหกลูกเรือโดนคนละเท่าไหร่ว่าคนละสี่ปี เรียบร้อยครับ ฝากรัฐฝากศาลไทยด้วยนะครับฝากตำรวจฝากอัยการด้วยนะครับ ขอให้ลงโทษไอ้พม่าที่มันเอาตัวเคยเนี่ยลักลอบเข้ามาขายในไทยลงโทษแม่งให้หนักที่สุด นะครับแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบของราชทัณฑ์ครับไม่ครบแปดปียื่นขอพระราชทานอภัยโทษไม่ได้ ให้แม่งโดนเต็มๆครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับว่ามีประโยชน์แล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะใครจะเอาไปลงเอาไปตัดต่ออะไรยังไงผมก็เนี่ยยินดีนะครับนะไม่มีการรายงานเด็ดขาดนะครับผมถือว่าคลิปผมเป็นประโยชน์ถ้าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะก็เอาไปทำได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ